มาตั้งไกลเพื่อไปที่เก่า ตรงที่มีฉันพร้อมใจงงงๆและเงาเงา ทุ่มเทไปเท่าไรมันก็ได้เท่านั้น การที่จะมีใครสักคนมันคงไม่เหมาะกับฉัน ต้องทำยังไง ไม่เข้าใจ I don't know what to do ไม่เคยเป็นคนที่ถูกรัก ไม่เคยเข้าใจความรักถูก เขาทำยังไงก็ไม่รู้ รู้แล้วมัน plain plain Let make it me crazy จีบฉันหน่อยได้ไหมใครเก่ง แค่อยากเป็นคนที่ถูกรักสักครั้งหนึ่ง I don't know why ถ้ามันเป็นเกมฉันก็วนกลับมาด่านหนึ่งทุกที ไม่รู้ทำไมฉันต้องคอยเริ่มใหม่อย่างนี้ ไม่อยากจะชินคำว่าเสียใจ เพราะทุกครั้งการฉันจะรักใครก็ต้องยอมถอยไปทุกครั้ง ชาตินี้จะเจอกับเธอได้ไม่รู้ต้องรอถึงชาติไหนเธอมีตัวตนอยู่จริงไหม ตนอยู่จริงไหม ไม่เคยเป็นคนที่ถูกรัก ไม่เคยเข้าใจความรักถูก เขาทำยังไงกันไม่รู้ แล้วทำไมมันดู plain plain Let making me crazy จีบฉันได้ไหมใครเก่ง แค่อยากเป็นคนที่ถูกรักสักครั้งหนึ่ง I don't know why I don't know why ขอแค่สักในชีวิตได้หรือเปล่า ตามหาใครสักคนที่กำลังตามหาเรา แค่คนธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องมาจากฟ้า แค่อยากเป็นคนที่ถูกรักจากใครคนนั้นสักครั้งหนึ่ง แค่อยากจะมีคนให้คิดถึงเวลาดึกดึกนั่งฟังเพลง It making me crazy เธออยู่ในช่วยบอกฉันที แค่อยากเป็นคนที่ถูกรักสักครั้งหนึ่ง ไม่เคยเป็นคนที่ถูกรัก ไม่เคยเข้าใจความรักถูก ทำยังไงกันไม่รู้ แล้วทำไมมันดู plain plain เลข making me crazy จีบฉันได้ไหมใครเก่ง แค่อยากเป็นคนที่ถูกรักสักครั้งหนึ่ง I don't know why.